พ่อบ้านตำส้มตำหอยดอง ผัดหมี่
ยกข้าวอีกไม่ต้องกิน
ยัง
ยังไงเสียงเข้ามาอยู่
นี่ตัวป่วน เอามันเข้ากรงเลย น่านนาย
กินไก่ไปแล้วเนี่ยยังไม่ยอมอีกเหรอ
เออเดี๋ยวพ่อเอาเข้ากรงเดี๋ยวเถอะ แลบลิ้นแผลบๆละ
ให้มันกินไปแล้วเนี่ยมามันนี่มาเมียเดี๋ยว
เอามันเข้ากรงไปเลยมันนึ่งก็นั่นแหละ
ไก่เอาไปตอน
กรงก่อน
ของมัน
ชิมเนี่ยอร่อยไหมขาดอะไร
กินเลย ทำเอง เอารสชาติไหนก็ได้ก็ ไม่ได้สั่ง
ข้าวเหนียวห่อเดียวกินได้สองคนน่ะ เยี่ยม
มันก็อร่อย
อร่อยเนาะเจ้าของตำเอง ชิมผัดหมี่นะเขาไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ เป็นไงรสชาติจืดปะ
อืม
ผัดหมี่อะ